สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเคารพเสียงข้างมากลั่นลุงตู่ควรพอ อุ๊ หฤทัยลั่นสวควรจบยอมรับเสียงข้างมาก ร้อนระอุในสังคมอยู่ในตอนนี้เมื่อชาวเน็ตได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงสวสองร้อยห้าสิบคนจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์หลังจากที่ทางสวบางท่านได้ออกมาแสดงจุดยืนว่าจะไม่ออกเสียงโหวตให้ทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งเป็นรัฐบาล ล่าสุดอุ๊ หฤทัยม่วงบุญศรีนักร้องดังผู้สนับสนุนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาโดยตลอดได้ออกมาพูดคุยในรายการ ลุยชนข่าวทางช่องแปดซึ่งบางช่วงในรายการอู้ยังเผยว่าสวควรจะยอมรับเสียงของประชาชนเพื่อให้ประเทศไปข้างหน้าไม่ให้เกิดความขัดแย้งและเพื่อปากท้องของประชาชนไม่อยากให้มีการลงถนนแล้วการที่ฝ่ายเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาลก็ดีมันจะสนุกเพราะเห็นสิ่งที่เขาอภิปรายไว้ก็ให้เขาโชว์ฝีมือบ้างเธอยอมรับว่าแม้แต่ใจเธอจะอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อแต่แพ้เราก็ต้องยอมรับกฎกติกาเสียงข้างมากเราหวังว่าหลังการเลือกตั้งจะไม่มีความขัดแย้งแล้ว ลุงตู่ควรพอให้ประเทศเป็นไปตามกลไกเสียงข้างมากถามว่าอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่ากันระหว่างพิธาจากก้าวไกลและแพทองธารจากเพื่อไทยอูบอกว่าอยากให้แพทองธารเป็นมากกว่า เพราะมีความซอฟต์กว่าทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบ ส่วนฝั่งพิธานั้นน่าเป็นห่วงเพราะหลายคนเป็นห่วงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในนโยบาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ